สวัสดีครับ คำว่า what W H A T what ใช้ในรูปคำถามมีความหมายว่าอะไร และยังใช้เพื่อเสนอข้อคิดเห็น เช่น ขึ้นต้นประโยคด้วย what about แล้วตามด้วยประเด็นที่เสนอให้ผู้ตอบพิจารณา ผมจะยกตัวอย่างครับ What about the other workers? แล้วพนักงานคนอื่นๆล่ะครับ คุณเห็นว่าอย่างไร นี่คือความหมายของ What about the other workers? หรือ What about that book you're reading? แล้วหนังสือเล่มนั้นที่คุณอ่านอยู่เป็นอย่างไรบ้างล่ะ What about that book you're reading? หรือ What about your food? อาหารของคุณเป็นอย่างไรบ้าง What about your food? ทั้ง สาม ตัวอย่างนี้นะครับ What about the other workers, the book you're reading, your food เป็นการถามถึงความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ คงสังเกตได้ว่าฝรั่งพูด what about ในความหมายว่าอะไรบางอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แต่ไม่ค่อยได้ใช้ how about อย่างที่คนไทยนิยมใช้ครับ